มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แอฟทักษอรอวดลุคใหม่ ถักเปียสองข้าง แม่สวยและอินมาก ลุคนี้แบ๊วๆใสๆค่ะ ทำเอาคุณแม่คนสวยอย่างแอฟทักษอรถึงกับต้องรีโพสต์ต่อนะคะ เมื่ออินสตาแกรมของโพลิพัสได้โพสต์คลิปของแม่แอฟลงโซเชียลกับโมเมนต์น่ารักน่ารักหลังกองถ่ายค่ะ กับคลิปที่แอฟทักษอรกำลังยืนฟังเพลงเลือดกรุ๊ปบีแล้วแม่เองก็ตั้งใจฟังมากนะคะ แล้วก็บอกด้วยว่าตัวเองเลือดกรุ๊ปบีงานนี้ก็เลยดูอินมากเป็นพิเศษค่ะ ล่าสุดนะคะแอฟทักษอรกับลุคถักเปียสองข้างในวัย 42 ปี บอกเลยนะคะว่าหน้าเด็กแล้วก็ดูสวยมากๆค่ะ งานนี้ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่ ถึงได้แห่กันเข้ามาขายขนมจีบกันเพียบ และใดๆก็คือแม่สวยสดใสมากจริงๆค่ะ แอฟทักษอรอวดลุคใหม่ถักเปียสองข้าง แม่สวยและอินมาก ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ